สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญขออนุญาตหยุดการพูดถึงเรื่อง Pharmacy Technician ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ วิดีโอนี้ขวัญจะมาขอแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะคะ จากประสบการณ์ตรงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับคู่รักหลาย ๆ ท่านที่กำลังตกอยู่ในสภาพที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าอยู่ในสภาพที่คลุมเครือ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นสีเทาๆ เหมือนแบบจะเลิกดีหรือว่าจะไปต่อดีหรือว่ายังไงนะคะ วันนี้ขวัญจะมาแชร์ประสบการณ์นี้นะคะ ว่าขวัญน่ะได้ทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ขวัญเคยแนะนำให้เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวขวัญนะคะ ว่าลองไปพบท่านนี้ดูสิ อาจจะช่วยให้เข้าใจแล้วก็ ให้ครอบครัวของท่านนะคะ มีความเข้าใจแล้วก็สามารถพยุงไปในทางที่ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าครอบครัวไหนที่มันจะต้องจบกันจริง ๆ ก็จะได้จบกันในแบบที่เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังค่ะ
Don't you know?
ขวัญก็ได้มีครอบครัวใช่ไหมก่อนที่จะหย่า ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้แต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลา 7 ปีนะคะ แต่ว่าในช่วงที่ 7 ปีเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหาช่วงปีแรก 2 ปี 2 ปีแรกเนี่ยมันยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหากันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกันหรือว่าคุยกันแล้วไม่เข้าใจเราไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วอย่างนี้นะคะ แต่ว่าในตอนนั้นนะคะ เราสองคนเนี่ยไม่ได้มีความคิดว่า จะ จบ ชีวิตครอบครัวนะคะ เราสองคนเนี่ยยังคิดไปในทางเดียวกันว่า เราอยากจะพยุงครอบครัวเราไปให้ไกลให้ได้มากที่สุดนะคะ เราสองคนก็เลยมีการตกลงกันนะคะ ว่าเราลองไปพบที่ให้คำปรึกษาปัญหาครอบครัวนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า marriage counseling นะคะ หรืออีกคำหนึ่งก็คือcouple counseling นะคะ ก็ ที่เนี่ยนะคะเขาก็จะให้คำปรึกษาปัญหาครอบครัวนะคะ หรือว่าปัญหาคู่รักนั่นเองนะคะ ตอนแรกที่ไปพบนะคะ ก็แบบตื่นเต้นมาก เขาก็ถามขวัญนะคะว่า คือเขาถามเราละเอียดมากๆนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรากับทั้งสามีเก่านะคะ เขาถามเรา ว่าเราเนี่ยเกิดมาที่ไหน เราโตมาที่ไหน เราเคยย้ายไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง ครอบครัวเราเป็นยังไง มีพี่น้องกี่คน มีพ่อ แบบ มีพ่อมีแม่ใช่ไหมแบบคือโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้หย่าร้างใช่ไหมพ่อแม่อยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้ว วิธีการเลี้ยงดูเราเป็นยังไง พ่อปฏิบัติตัวกับแม่แบบไหน แม่ปฏิบัติตัวกับพ่อแบบไหน แล้วก็ พ่อแม่ปฏิบัติตัวกับเราแบบไหน เราปฏิบัติตัวกับพ่อแม่แบบไหนนึกออกไหมคะ คือเขาพยายาม อยากที่จะรู้เรื่องเราทุกอย่างเอาง่ายๆก็คือเขาอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนสนิทเราอะค่ะเขาอยากรู้ในชีวิตที่ผ่านมาว่าเราเนี่ยโตมาแบบไหนวัฒนธรรมของเราเป็นยังไงกฎในบ้านเรามีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนที่เราโตมาเนี่ยเป็นยังไงการศึกษาเราเป็นยังไงเรามีปัญหาอะไรไหมในเขาเรียกว่าอะไรมีความทรงจำอะไรที่มันแบบว่า กระทบกระเทือนจิตใจเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะคือเอาง่ายๆคือเขาอยากเป็นเพื่อนสนิทในทุกๆวัยที่เราโตขึ้นมา แล้วเขาก็ถามขวัญว่าโอเคขวัญเคยมีแฟนกี่คนแล้วแต่ละคนเนี่ยคบกี่ปีแล้วทำไมถึงเลิกกันหลังเลิกกันเนี่ยขวัญปฏิบัติตัวยังไงเหมือนประมาณว่าตอนที่อยู่อกหักอะอยู่บำบัดตัวเองยังไงบางคนก็อาจจะเมาบางคนก็อาจจะไปเที่ยวช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นนึกออกไหมคะแต่ละคนมีวิธีการปฏิบัติตัว มีวิธีการในการฟื้นความรู้สึกของตัวเองอะต่างกันอย่างนี้นะคะ เขาก็จะถามเราทุกอย่างทุกอย่างจริงๆคือละเอียดมากๆเพราะเขาอยากที่จะรู้ว่าสองคนเนี้ยเขาต่างกันยังไงโตมาแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนั้นน่ะที่เวลาที่เขาถามเราอะเพื่อนๆห้ามโกหกนะคะห้ามโกหกเลยบอกเขาความจริงทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีในชีวิตนะคะก็ต้องบอกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องน่าอายหรือไม่น่าอายก็ต้องบอกเขาเพราะเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้อง พาเราทั้งคู่เนี่ยไปในทิศทางไหนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเรายังไม่สะดวกใจที่จะพูดเกี่ยวกับอดีตของเราที่ผ่านมาต่อหน้า partner ของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆสามารถบอกผู้เชี่ยวชาญได้ว่าขอหลังไมค์ได้ไหมขอเรามาพูดหลังไมค์ได้ไหมรู้สึกว่ามันแบบกระทบกระเทือนจิตใจเรามากเรารู้สึกอายที่จะพูดต่อหน้า partner เราหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถบอกเขาได้แจ้งจำนงเขาได้นะคะประมาณนี้ ส่วนตอน ของขวัญไปเนี่ย <coughs> กับสามีเก่าใช่ไหมคะก็ทุกครั้งนะคะ เราไม่มีการแยกรอบ ก็เวลาที่เขาถามเราเนี่ยเขาก็จะถามคำถามเดียวกันแต่ว่าเขาจะผลัดกันให้แต่ละฝ่ายพูดนะคะอย่างเช่นขวัญอาจจะพูดก่อน แล้วก็ <coughs> ฝั่งสามีเก่าพูด ทีหลังอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเราทั้งคู่ก็จะได้ฟังประวัติความเป็นมาของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาโตมาแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะมันก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับตัวของเขาแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่เขาเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับตัวของเราเนี่ยนะคะแล้วเวลาที่เราไปอยู่ในห้องนั้นอะที่ไปพบผู้เชี่ยวชาญอะ มันทำให้ขวัญเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นว่าอ๋ออยู่เกิดมาอย่างนี้นี่เองอยู่เคย เคยพบประสบ ปัญหาแบบนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะทำไมที่เวลาที่ you โตมา you ถึงเป็นแบบนี้ you ถึงมีอารมณ์แบบนี้ you ถึง react แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ มันทำให้เราเข้าใจอีกฝ่าย มากขึ้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะให้การบ้านมานะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้า มีปัญหาถ้าสมมุติว่าเรากลับมาที่บ้านเนี่ย ทะเลาะกันอีกหรือว่า พูดแล้วไม่เข้าใจ ให้ลองเปลี่ยนวิธีการพูดของแต่ละคนดีไหม อย่างเช่น เวลาที่เขาพูดหรือเวลาที่คนทั้งสองคนเนี่ย อารมณ์กำลังเดือดอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเขาก็จะมีวิธีการแบบว่าให้ you พูดแบบนี้ ให้ you พูดคำนี้ แทนดีกว่าที่จะพูดคำนี้ ให้ you ปฏิบัติตัวแบบนี้ ดีกว่าลองดูไหมดีมันอาจจะดีกว่าที่ปฏิบัติตัวอีกแบบหนึ่งที่ you เคยปฏิบัติตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขามีวิธีการ ในการทำให้ soft ลงในการ ให้เราฝึกในการใช้คำที่มันดูฟังดูแล้วมัน soft ลงแต่เป็นความหมายเดียวกันที่เราเคยใช้มาก่อน นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆ พา partner ของท่านไปพบผู้เชี่ยวชาญหรือว่า marriage counseling นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเขาจะ มาช่วย ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย ลด ปัญหาทำให้ soft ลง ปัญหานั้นอาจจะ soft ลง มาบางทีอาจจะใช้เวลา มันไม่มีอะไรที่แบบไปครั้งแรกเราจะหายอะไรอย่างเงี้ย ไปครั้งแรกก็จะดีขึ้นก็คือ ไม่ใช่นะคะ ก็คือต้องไปเรื่อยๆ ไปตลอด เพราะปัญหามันมีทุกวัน เดี๋ยวอันนู้นอันนี้เข้ามามันก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่ขวัญจะพูดก็คือไปพบผู้เชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า เออ you โอเคแล้วไม่ต้องมาแล้วอะไรเงี้ย ค่อยไม่ต้องมา อย่างกรณีของขวัญโอเค อย่างนั้นเข้าเรื่องกรณีของขวัญ ขวัญก็ไปพบผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะ อย่างต่อเนื่อง จนถึงผู้เชี่ยวชาญได้มีการออกมาบอกว่า ขอหายใจแป๊บ <coughs> จนถึงผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้มีการมาบอกว่า โอเค partner ของเราก็คือสามีของเราเนี่ยเขา รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้ว เราจะต้องทำใจนะ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงในการที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต่อไป ในอนาคต อันนี้ก็คือ มันก็เสียใจนะคะ แต่ว่า ตรงนั้นน่ะ มันจะเหมือน สำหรับขวัญน่ะ ขวัญรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ เพราะว่าเราได้รู้ว่าโอเค อย่างน้อยเราได้ลองแล้วนึกออกไหมคะเราได้ลองพา partner ของเราเนี่ย สามีเก่าของเราเนี่ย ไป ไปแก้ไขปัญหาในครอบครัวแล้วแต่ว่ามันไปไม่รอดมันไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็คือเขาก็ให้ไกด์ในชีวิตของเราว่าเฮ้ยแกจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วนะ แกจะต้องทำอะไรบ้างอะไรมันสำคัญในชีวิตแกต่อไปจากนี้แกต้องโฟกัสอะไรในชีวิตนึกออกไหมคะเพื่อนๆแกต้องแบบเตรียมตัวแล้วนะ แกจะต้องแบบว่าเริ่มแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย มันจะต้องยืนแล้วนะ มันจะต้องไป คือเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆในการไปพบผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกก็คือเขาเนี่ยรู้เรื่องเราทุกอย่างว่าเราเนี่ยมาอยู่ที่นี่มาอยู่คนเดียวแล้วเราก็เจอเขาเจอสามีเก่าแต่งงานก็คือเราไม่มีครอบครัวนู่นนี่นั่นเขาก็จะไกด์ชีวิตเราต่อจากนี้ไปว่าถ้าต้องเลิกกันเนี่ยชีวิตเราจะต้องการอะไรบ้างอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ขวัญก็เลยอยากจะทำวิดีโอเนี่ยออกมาแชร์ แล้วก็ออกมาเล่าประสบการณ์ตัวเองนะคะว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาในครอบครัวของเพื่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจหย่าลองไปพบผู้เชี่ยวชาญดู มันอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าโอเค partner เราเนี่ย เขาได้ลองแล้วนะ เราได้ทำเราได้ปรับแล้วมันไปกันไม่รอด เพราะฉะนั้นเราจะต้อง โฟกัสจุดไหนหลังจากนี้ ถ้าต้องเลิกกันเราจะต้องโฟกัสยังไง เราจะต้องไปทางไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ขวัญก็เลยอยากที่จะมาพูดว่ามันสำคัญมากๆก่อนที่จะไปถึงขั้นหย่านะคะ บางคู่เนี่ยที่ขวัญเคยให้คำปรึกษาไปเนี่ยเขาก็ไปพบ marriage counselor นะคะ ก็ทำให้คู่นั้นอ่ะดีขึ้น ก็คือเข้าใจกันมากขึ้น รู้จัก ปรับตัวแล้วก็เหมือนประคับประคองกันไปได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองพา partner ของท่านเนี่ยไปพบผู้เชี่ยวชาญดูมันอาจจะช่วยไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวที่กำลังมีปัญหากำลังต่อสู้อยู่นะคะ ก็ให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ ดูกันจนจบนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ คิดว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ